เอาละครับกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทดลอง สว่านใหม่กันนะครับ ซึ่งสว่านใหม่เนี่ยก็มีของ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมก็เป็นเซตใหม่นะครับ Celestial นะครับผมก็เป็นเซตที่สามารถ E ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น Holy Dragon ในยุคสมัยใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่ายุคสมัยเก่าเนี่ยจะเป็นของสาย cast นะครับ ไม่ใช่สาย normal นะ แต่ว่าครั้งนี้มาเป็นแบบเป็นสาย normal นะครับ ก็เลยเป็นHoly Dragon แบบยุคสมัยใหม่สมัยนี้แหละนะครับ ก็ของตามนี้นะครับ ของที่แพงๆเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่น่าจะใช่เซตเนี้ย <laughs> ไม่น่าจะใช่เซตเนี้ยนะครับผม Legend เนี่ย ไม่แพงแล้วนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะถูกเลยทีเดียวนะครับ แต่ระดับ Ultimate เนี่ยไม่แน่นะ ระดับ Ultimate ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ของดีนะครับ Ultimate เพราะว่ามันบวกขึ้นมาเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีเซตอีก 3 อย่างนะครับ ก็เป็นเซตใส่ Cat DE นั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของพวก เซต ฝ่ายของ DE เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอะไรอีกอ่ะ มีลูกแก้วนะครับ ลูกแก้ว2สีเข้าแล้วนะ เซตมีลูกแก้ว2สี ก็ขุดสว่านเนี่ยใช้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ใช้3อันนะ3อันแรก1ชิ้นนะครับผม เป็นทั้ง2อย่างเลยนะครับ มี1 2 แล้วก็3นะครับ ก็ใช้ทั้ง3อันเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เปลืองอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะทำการขุดนะครับผมก็ให้คิดดีๆแล้วกันนะครับ ว่าจะขุดเป็นแบบนี้ดีไหม แต่ว่าที่แน่ๆเลยสว่านเนี่ย EXP ล้นชัวร์ ล้นแบบล้นโคตรจะล้นอ่ะ EXP อ่ะนะครับผม เดี๋ยวผมซื้อสว่านแบบโดยตรงเลยนะครับ ตอนนี้มี 500,000 นะ ก็จะซื้อสว่านไปทั้งหมด ถ้าเกิดว่ารวมๆแล้วต้องซื้อไปประมาณ 72 ชิ้น นะครับ72 ชิ้นถึงจะได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ผมไม่รู้ว่าบวกถูกไหมนะ แต่ว่าอาจจะใช่อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าขุด 24 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ได้ของแคสหรืออะไรอย่างเงี้ย จะซวยมากเลย แต่อันนี้คือผมจะขุดให้ดูทั้งหมด 24 ชั่วโมงแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นซื้อเลยไม่ต้องห่วง ผมซื้อแน่นอน 72 ชิ้นน่ะ นะครับ 20 ชิ้นละ 30 ชิ้น 40 ชิ้น 50 ชิ้น 60 ชิ้น 70 ชิ้นครับผม แล้วก็อีก2อัน ปึ๊บ โอเค 70 ชิ้นเนี่ยจะได้ 24 อันพอดีนะครับ 72 ชิ้น ประมาณนี้รวมๆแล้วนะครับ มาแลกกันเลย นี่ไง มาแล้ว ไม่ต้องไอ้นี่ใช่ไหมไม่ต้องเดี๋ยวดูก่อน 72 นะ ตามนี้เลยนะ 72 อันนะครับ ซื้อเลยนะครับ 24 ชิ้นได้ 72 เป๊ะนะครับผมไม่ต้องใส่เซนไม่ต้องใส่เงินเพิ่มนะครับ ก็ใส่สว่านมาปุ๊บแล้วก็แลกได้เลยนะครับ 24 ชิ้นนะ ไป ซื้อเรียบร้อยนะครับผม <laughs> ก็จะเริ่มทำการขุดเลยแล้วกันนะครับผมจะทิ้งยาวๆเลยทีเนี้ย ทิ้งขุดสว่านยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ ก็ขุดสว่าน3เนี่ย ของมันดีไหมก็ดีอยู่นะครับ ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดู 24 ชั่วโมงนี้จะได้เห็นอะไรแววๆวาวๆหรือเปล่านะครับ แต่รวมๆแล้วตรงเนี้ย เสียหลายตังค์นะ23เนี่ย สว่านหนึ่งสว่าน3หัวเนี่ยก็ชิ้นละ 30M เอ้ย30 บาท ถ้าเกิดซื้อกับ ZM หรือว่าสุลต่านนะครับ30 คูณ 3 ก็เป็น 90 ได้ชิ้นหนึ่ง90 ชิ้นหนึ่งเลยนะ 90 ได้ชิ้นหนึ่ง90 คูณ 24 2,001 โอ้ การลงทุนครั้งนี้เสี่ยงเหลือเกิน <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> การลงทุนครั้งนี้เสี่ยงมากเลยอ่ะ 2,001 อ่ะนะครับ ก็รอลุ้นดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ได้กี่ชิ้นนะครับ ได้ของถาวรหรือไม่ นะฮะ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวของให้ดู เดี๋ยวของให้ดูนะครับ หลังจากที่ขุดสว่านเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาวาร์ปกันนะครับ แล้วก็ EXP อ่ะที่แน่ๆ EXP หลักหมื่นขึ้นหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนนะครับ นี่เลย EXP ผมดูจดไว้ที่ประมาณนี้นะ59 ล้านนะครับผม59 ล้าน อาจจะเลยเลเวล60กว่านู่นแหละ65 อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะถึงนะ เพราะว่ามัน24 ชั่วโมงเลยไง เดี๋ยวผมจะขุดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ24 ชั่วโมงนี้ รอลุ้นผลกันนะครับ EXP จะบึ้มบั้มสักแค่ไหนนะครับ EXP เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับการขุดนะ สว่านใหม่นะครับผม มันชื่อว่าอะไรเนี่ย กาลา กลาสกลากาลสติกกาลสิก มันไม่ใช่กาแล็กซี่นะ แต่กาลสิก กาลสติก สักอย่างหนึ่งแหละ Galactic Triple นั่นแหละขุดสว่านนั่นแหละ <laughs> กูก็อ่านไม่ออกว่ะ ชื่อมันยากมากเลยโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะวาร์ปกัน 3 2 1
นะครับ ก็ผ่านไปแล้ว 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับผม แล้วก็จะมารวมยอดทีหลังมารวมยอดEXP ด้วยนะครับผม EXP ก็ใช่นะครับ เพราะว่าหลักๆเลยนะครับสว่านใหม่เนี่ยมันจะได้ EXP นะครับผม แล้วก็ของที่เหลือก็เป็นของกระจิบกระจ้อยนะครับ ก็ ของก็ถาวรนะครับ ก็จะมี ของที่ได้ก็อันนี้ทรงผมใหม่นะครับผม แล้วก็จะมี1ชิ้นและ มีกางเกงใหม่ จาโลนะครับ2ละแล้วก็มีเสื้อ3แล้วก็ประดับนะครับผม4 1 2 3 4 5 6 7นะครับผม ของที่แพงนะครับ ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วที่เหลือก็จะเป็นลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะ โอ้โห เยอะจัด อันที่มีราคาจริงๆนะลูกแก้วก็คือลูกนี้ครับผม White and Orange นะครับผม ก็คือบวก10ลูกแก้ว2สีนะครับผม ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอ่ะนะครับ ก็เป็นสีแฟชั่นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบวกให้ดูครับว่าเราได้อะไรยังไงกันบ้างนะครับผม มาเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บ 3M เว้ย เฮ้ย ทรงผม 3M ว่ะ ทรงผม 3M นะ ก็ชิ้นอื่นทำไมมันราคาถูกวะ ทำไมชิ้นนี้มันแพงวะ อุ้ย 30M ครับ กางเกง เอ้ย 30M บวกเลยอย่างเงี้ย โคตรแพง 30M นะ เสื้อ 3M ครับ แต่ตีไปกลมๆ 2M 5 ขายออก เฮ้ย แพง ประดับแพง กูได้ของแพงด้วยเนี่ย เอ้ย ของแพงด้วยนะ ประดับ 9M ตีไปกลมๆประมาณ 9M แล้วกัน เพราะว่ามันอันนี้ 9M 5 ไง ไม่รู้จะออกไหมนะ 9M บวก อุ้ย 44M แล้ว แหวนเนี่ย 3M 3M บวก ถุงมืออะไรก็ไม่รู้นะ ซิสเทมมาเหรอ ถุงมือซิสเทมมา S Y S T E M ซิสเทมมา เฮ้ย ทำไมถุงมือแพงจังวะ เฮ้ย โห ซิสเทมมาวะ เฮ้ย แพงนะเนี่ย 8M เฮีย ไม่คิดเลยว่ามันจะแพงขนาดนี้ 8M บวก ทรงผม ultimate ครับ แพงมาก ต้องแพงมากแน่ๆ CELEST ต้องแพงมากแน่ แม่จ๋า ระดับ ultimate เลยนะ ทรงผมเนี่ย ไม่ได้หากันง่ายๆนะ ultimate ทรงผม มีแต่ทรงผม legend ว่ะ เฮ้ย legend หมดเลย นี่แพงไหมล่ะมึงเย็ดเค 17M <laughs> ไม่นะ นี่ระดับ ultimate นะ เฮ้ย ทรงผม ultimate 17M โอ้ my god กูอยากจะบ้าตาย 17M อะปึ้ง 72M โอ้ my god ได้ถึงครึ่งไหมเนี่ย ตังกูอะเยี่ยมไปเลย ต่อไปลูกแก้ว ลูกแก้วนี้ผมจะ ลูกแก้วมันเยอะมากเลยอะคือแบบ ผมไม่รู้จะนับยังไงดี คือแบบบวก10มันก็ปนมาหลายสีแล้วมันมีหลากหลายสีมากเลยอะ <laughs> ผมเอาเม็ดที่แบบแพงแล้วกันนะ ก็คือเม็ดแพงสุดเลยก็คือไว้แล้วกัน U S I เม็ดแบบแพงๆเลยอ่ะก็ไว้ เป็นบวก10เอ๊ะบวก9แค่บวก9นี่ก็300,000แล้วนะ บวก9 300,000ผมมีบวก9อันเดียว300,000นะ บวกไปดิ300,000ชิ้นละ300,000นะ บวก แต่มีบวก10อยู่เยอะเลยอะ เยอะเลย เฮ้ยแต่สีอื่นก็แพงนะเนี่ยทำไมเล่นไป สีอื่น2 ล้าน 2.6 ล้าน อุ้ย ลูกแก้วแพงว่ะ ปึ้ง 82M แล้ว กำไรไหมเนี่ย เฮ้ย น่าจะกำไรละมั้ง เอาลูกแก้วอื่นดิ ลูกแก้ว ลูกแก้วอื่นอาจจะต้องบวกแล้วแหละ คือ บวก9นี้ไม่นับแล้วกันนะ เอาเฉพาะบวก10เลยแล้วกันนะครับ ขาวสีขาวเนี่ยจะแพงกว่าเพื่อนเลยนะ ขาวไหนอะ ขาว อันนี้ไม่ขาว อันนี้ไม่ขาว อันนี้ขาวฮะ ขาวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินชิ้นละแสน ไหม ชิ้นละแสน ใช่ไหมวะ 150,000เหรอ ชิ้นละ150,000แสน กูขาย130,000อะ คูณ5 650,000บวกไปเลย 650,000ครับ บวก ลูกแก้วที่แบบเอามีราคาหน่อยแล้วกันนะ คือไม่เอาแบบกระจิบกระจ้อยนะ ไหนวะ เฮ้ย แก้วขาวกูได้มาแค่อันเดียว เอ้ย2 อันได้แค่2 อันน่ะ บวก10อ่ะสองอันที่มีราคา <laughs> ที่เหลือกูไม่รู้ราคาแล้ว ราคามันน่าจะตกต่ำเลี่ยดินมากเลยอ่ะ อ้าวเฮ้ย แก้วขาว ขาวกับอะไรก็อร่อย แม่งไม่มีเลยทีเนี้ย โอ้โห ชิบหายเลย นี่ทีเด็ดเราอยู่ตรงนี้ ทีเด็ดเราอยู่ตรง EXP ครับผม ทีเด็ดเราอยู่ EXP นะ เดี๋ยวผมจะมาคำนวณสูตร EXP กันทีนี้
EXP เนี่ยผมคำนวณไว้แล้ว ด้านขวาคือ EXP นะครับผม EXP ที่เราได้นะครับ1 ล้านชิ้นละแสนเก้าแสนแสนแสนเก้า 590,000ชิ้นละ 590,000นะ EXP EXP เราได้ 11M 590,000เอ้ยเอาเป็น500,000 550,000แล้วกันนะ จะได้ราคาถูกคูณ 11 11 เกือบ 12 อ่ะ 11.7 แล้วกัน ได้6 ล้าน 4 6 ล้าน 4บวก6 ล้าน 4 แสน อ่ะกลมๆเลย ตังค์ทั้งหมดที่เราได้นะครับผมวันนี้นะ ที่เราได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็อยู่ที่ 89M นะครับผมตีเป็นเงิน M นะครับ 89M นะ ก็เอา 89 คูณด้วยเท่าไหร่อะตอนนี้ M อยู่ที่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ M 24รับ19รับ19อ่ะประมาณตีไปกลมๆ20 21แล้วกันอะ เลท21แล้วกัน ปึ๊บ 1,800เจ๊งฮะ <laughs> เจ๊งฮะ EXP มันได้เยอะจริงไหมก็เยอะอยู่แหละ มันคุ้มไหมวะ <laughs> เจ๊งดิฮะ รออะไรอ่ะ 89M เนี่ยยังไม่ได้พอครึ่งเลยอ่ะ EXP ถามว่ามันคุ้มไหม มันก็ ไปดูดิสวัสด์ คือมันต้องดูด้วยนะว่ามันแพงไหมอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้คือกดซื้อหลอดดีกว่ามั้ง ดูทรงแล้วนะ แต่ก็คำนวณดูแล้วเจ๊งนะ นะครับ G A L A G A L A มันก็ใช้ไม่ได้นะ3หัวชิ้นละ 4M 4M 2อ่ะ ใครจะซื้อใช้วะเนี่ย 4.2 คูณ 24 ในการขุดสว่านครั้งเนี้ย <laughs> กูไม่ได้กำไรอ่ะ กูขาดทุนด้วยอ่ะ <laughs> นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หากดูแล้วชอบใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ EP นี้เจ๊งนะ ก็คือเราขาดทุนนะ ขาดทุนอยู่นะครับ เพราะว่า กำไรมันไม่มีกำไรมันไม่เห็นนะครับ นี่เลย สว่านถ้าในตลาดเลยนะครับผม 4.2M นะครับผม24 24 ก็ 100M นะครับ
<coughs> 100 100M คูณด้วย 21อ่ะ เนี่ย เราลงทุนไปทั้งหมด 2,100 นะครับผมแต่ เราได้กำไรมาแค่ 1,800 ฝั่งขวาคือทุนฝั่งซ้ายคือกำไร นะครับ ก็ ดูเอาแล้วกันนะครับ ใครจะขุดก็ลองขุดดูนะครับผม EXP ผมว่ามัน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ดูดิว่า EXP อ่ะ มันควรซื้อหลอดเลยไหม หรือว่ามาขุดดีกว่า ชิ้นหนึ่ง มันจะได้ สรุปแล้วมันได้ 11 ล้านนี่ก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ย EXP ถูกลงเหรอหรือยังไง EXP เนี่ย อยู่ที่590,000 590,000 590,000คูณด้วย 11 6,400,000ซื้อเอาเถอะครับ <laughs> ถ้าจะขุดสว่านนะ ซื้อเอาเถอะครับนะ ทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ซื้อเอาเถอะนะครับถ้าเป็นไปได้นะ คือไม่อยาก เฮ้ยแม่งเอ้ยกูขาดทุนไปแล้วบ๊ายบายกู เหนื่อยว่ะกูทำอะไรกูก็เจ๊ง <laughs> เหนื่อยมากเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบาย